ฮัลโหล สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผม Mister Morgan มาดูหนังกลางแปลง แต่ตอนนี้เป็นโอ้ตอนเย็นน่ะนะหนังหนังยังไม่ฉาย
หัวค่
หนังยังไม่ฉาย แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะฮะ ไอ้เครื่องฉายหนังที่ผมเห็นเนี่ยผมจำได้ว่ามันน่าจะเป็นตอนผมเป็นเด็กหรือเปล่า มันจะมีถ่านอะไรที่คนยาวๆอยู่ตรงกลาง แล้วเวลาเขามาเปลี่ยนเอ้ยมันตื่นเต้นมากฮะ ผมอยากให้ดูครับนี่ เครื่องฉายอยู่ตรงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ นี่และผมก็พบกับผู้ที่นำหนังมาฉายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ำสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์มอร์แกนครับ
อาจารย์ครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมอาจารย์อุดมวิทย์นักดนตรีครับ ก็สอนอยู่คณะศิลปศาสตร์
อาจารย์เป็นนักดนตรีเหรอครับ
อ่ะนามสกุลครับนามสกุล <laughs> อันนี้เป็นนามสกุลพระราชทานเลยอันนี้ครับครับ
<laughs> โอ้โหสุดยอดอาจารย์
ครับ
อาจารย์ครับ มันยังไงเนี่ย อาจารย์เอาเศษเหล็กมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
อ๋อ ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เลยครับใช้ได้เอาเอามาเรียนมาสอนเด็กๆว่าอ่าของเทอมนี้มันมีวิชาภาพยนตร์ก็เลยเอามาเอามาให้เด็กๆรู้จัก
มันไม่ใช่เศษเหล็กนะ อาจารย์ครับ
ของคนทำหนัง
อาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับสาขานิเทศศาสตร์บูรณาการครับ
สาขานี้เขาทำอะไรกันบ้างครับอาจารย์ครับ
มีเอ่อเป็นบูรณาการครับก็จะสอนตั้งแต่คอมพิวเตอร์กราฟิกเนาะคอมพิวเตอร์กราฟิกภาพยนตร์แอนิเมชันอ่าจัดรายการวิทยุทำเว็บไซต์นะครับอ่าทำสื่อทำคอนเทนต์รวมทุกอย่างเลยรวมทุกขาเลย
อ๋อ สื่อ โหหน้าผม
เพราะว่าเด็กเด็กมันจะต้องแบบเป็นเกือบเกือบทุกอย่างก็เลยให้เรียนกว้างๆไว้เลย
คือ ดีสุนทรียปัญญากรของอาจารย์วิรัตเลยนะเนี่ย
ครับ <laughs> อาจารย์วิรัตก็ประธานประธานเก่าไงธรรมดาหลักสูตรเก่าครับ
<laughs> ฉะนั้นคือหลักสูตรสาขานี้เนี่ยเรียนปุ๊บทำได้หมดแล้วฮะตัดต่อภาพยนตร์วิดีโอ
อ่าตัดต่อได้ทำคอนเทนต์ได้ทำขึ้นแพลตฟอร์มต่างๆ YouTube อ่า Facebook Reel ไลน์
ได้หมด
Voom อะไรก็
แล้วอาจารย์ครับแล้วไอ้หนังกลางแปลงเนี่ยมันเกี่ยวเลยครับนี่มันล้าหลังไปไหมฮะอาจารย์
กระบวนการไงกระบวนการกระบวนการที่มาที่ไปในการในการเริ่มต้นยุคเริ่มต้นของการฉายอะไรต่างๆเราก็จะได้เด็กก็ได้รำลึกความหลังกันด้วยเราไปสร้าง
อ๋อ
moment ด้วยกันนะครับ
<laughs> อาจารย์ครับนี่เนี่ยคุณผู้ชมคุณคุณมาดูนี่
เกิน
นี่คือเครื่องเดิมๆมันไหมครับอาจารย์
เดิมๆครับอันนี้อันนี้วิศวะเครื่องกลเลยนะอาจารย์ครับอาจารย์ Morgan อันนี้วิศวะเครื่องกลเลยนะเพราะว่า
มัน มัน
ฟิล์มก็จะดึงมาเนาะดึงมาแล้วก็ผ่านแล้วก็มีตัวตัดซีนปุ๊บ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 นะ
ฟิล์มอยู่ตรงนี้
เวียมอยู่ข้างบนครับ
แล้วแล้วใส่เข้าไปอ่ะ
แล้วก็แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็จะมีแสงจากเตาเนี่ยเตาที่เราเนี่ยส่องมา
อ่านี่นี่นี่คุณผู้ชมมาดู
นี่ครับ
ผมเห็นตั้งแต่เด็กนะคุณผู้ชม
เตานี้แล้วก็เตาก็จะมีแล้วก็จะมี
ไอ อาจารย์ครับอันนั้นมันแตกแล้วมันใช้ได้เหรอฮะ
แล้วไหนอันไหนนี่เหรอ
เออฮะ
ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่มันเอาสะท้อนแสง
ได้อยู่นะ ไอเนี่ยเนี่ยไอ ไอแท่งนี้ก็เรียกแท่งอะไรฮะ
อันนี้แท่งถ่านครับแท่งถ่านตอนนี้ก็เหลือที่อังกฤษกับอินเดียอยู่สองที่ที่จะสั่งได้
อ๋อนี่อาจารย์สั่งจากเมืองนอกเลยเหรอ
สั่งจากอินเดียยังพอมีอยู่
ทำไมมันยังมีหลายอาจารย์อ่ะ
ยังยังมีอยู่ครับพอมีแล้วก็อะไร
<laughs> คือในโลกใบนี้เขาเลิกใช้ไปแล้วหรือว่าไงฮะ
ตอนนี้เลิกแล้วครับเลิกละตั้งแต่สองพันสิบสอง
สองพันสิบสองเขาเลิกมันนี่มันสอง
สองไม่ไม่มีฟิล์มละไม่มีฟิล์มก็คือจะเป็นดิจิตอลหัวจ่ายก็จะเป็นหัวจ่ายดิจิตอลแล้วก็นับเขาตามตามระบบออนไลน์ไปเลย แต่เขาเลยไม่ยิงฟิล์มละ
<laughs> ผมจำได้ว่าในฮอลลีวูดเดี๋ยวนี้นี่พวกเอเจนต์หนังเขาแค่ login เข้าไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่ว่าของอาจารย์นี่ <laughs> ยัง
อันนี้อันนี้ต้องไปหาเก็บตามโรง เก่าๆที่ค้างในตลาดอยู่
อาจารย์ไปเอามาจากไหนฮะ
อันนี้ก็มีคนบริจาคมาให้ชุดนี้เป็นของกำนันกำนันพล
เขาบริจาคเหรอ
เขาให้มาให้มาให้ผมมาสอนเด็กๆมาสอนของผมนี่ตอนแรกที่ซื้อชุดหนึ่งก็แต่แต่ตัวนั้นพังไปละ
เพื่อเป็นการเรียนการสอน ครับผม
แล้วก็ตอนตอนนี้มีเจ้าภาพใหม่มีคุณคุณวาดครับคุณวาดจาก
ฮะ
เฉลิมคีรีภาพยนตร์จากนครสวรรค์มาดูเมื่อวานนี้อาจารย์ Morgan ครับมาดูเมื่อวานแกมาถ่ายรูปด้วยแล้วก็แกบอกว่าอ้าว
ครับ ครับ
ไม่ได้เปิดกิจการแล้วเดี๋ยวยกให้อาจารย์ไปสอนเด็กๆเลยก็เลยขอบคุณขอบคุณแกมากเลย
อ๋อเขาเขาเขามีอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำแล้วปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครฉายหนังแบบอาจารย์
ไปได้ทำละ ครับครับเป็นเป็นโรงหนังเก่าที่ที่นครสวรรค์แกมาเที่ยวงานแม่โจ้เก้าสิบปี
ครับอาจารย์ก็คือเราใส่
ใช้ทั้งถ่านครับมันจะมีขั้วบวกขั้วลบ
ถ่าน ในตรงนี้แล้วเราจุดไฟเหรอฮะ
ครับ จุดไฟจุดไฟก็จะมีตัวจุดอันนี้เป็นจุดรุ่นใหม่ละรุ่นใหม่ละเบาๆอ่าครับเป็นเหมือนตู้เชื่อมนะครับ
อ๋อเป็นเหมือนเหมือนไฟฟ้าเหรอฮะ แล้วมันมันแอไฟ
มันใช้ไฟเอาไฟมาช็อตกัน
อ๋อไฟมาช็อต
ง่ายๆเลย เอาไฟมาช็อตกันแล้วก็เกิด spark ก็เกิดแสงขึ้นมาแล้วก็แสงนี้ก็เปิด
ส่องมาทางนี้
ผ่านส่องทางนี้แล้วก็ส่งผ่านฟิล์มออกไป
ผ่านฟิล์มนี้อ๋อรูรูตรงนี้
ครับ อ่าลงนี้แล้วก็ส่องไปแล้วก็ผ่านตัว
ออกมาที่ ปึ๊บ
scope หน่อยนึงเพื่อให้จอมันสวยงาม
นี่คือเลนส์
เลนส์อ่า anamorphic ครับเป็นเลนส์ scope เป็นเลนส์สิบหกต่อเก้า
แล้วเวลามันฉายนะครับอันนี้นี่อาจารย์มีฟิล์มไหมครับเนี่ย
ฟิล์มมีมีมีอยู่นี่อยู่นี่อ่าอาจารย์ Morgan อยู่นี่ครับ
อ่ะคุณผู้ชมมาดูฟิล์มของอาจารย์
อ้าวหาย
อ้าวมีคนขโมยฟิล์มของอาจารย์ไปแล้ว
อยู่ในรถอยู่ในรถเดี๋ยวขอเปิดรถไป
<laughs> คุณผู้ชมครับ นี่คือรถฉายหนังของอาจารย์
นี่แม่ตื่นแม่ตอนละอ่างขาง
อาจารย์ นี่
ไปมาหมดแล้วครับ
นี่จะผมไปจับมันมันจะบาดทะยักไหมเนี่ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งต้องจิ
นี่คือรถของอาจารย์
นี่ครับ
นี่เรามาดูรถฉายหนังอาจารย์ผมผม นึกถึงหนังเรื่องนั้นเลยอ่ะอ่ามนรักนักพากย์อ่ะ
อะไรเอ่ย มานั่งหน้าภาคใช่ไหม
เป็นอย่างนี้เลย
อ่านี่มอบให้อาจารย์ Morgan
โอ้โหนี่เอาแล้วครับคุณผู้ชมอู้มันหนักนะครับ
เอาไว้ มาแล้ว อันนี้ตัวสามห้ามิลอันนี้ตัวสิบหกมิล
อ๋อมิลนี่คือไอตัวความกว้างของฟิล์มนะ
อ่าแล้วก็ ความกว้างของฟิล์มครับอาจารย์ครับแล้วก็ตัวนี้แปดมิลตัวเล็กอันนี้ได้เครื่องมาจากสมุทรปราการส่งมาวันนี้อีกชุดหนึ่ง
อ๋อครับ อ๋ออ่ะมาดูกันคุณผู้ชม
กำลังจะถึง
นี่ครับ นี่หนังเท่าไหร่นะ
อันนี้สามสิบห้ามิล
สามสิบห้ามิลอยู่บนรถของอาจารย์ซึ่งรถคันนี้เนี่ย
สนิมสร้อยครับชื่อชื่อชื่อเขา
อ่า
สนิมสร้อย
สนิมสร้อยผมว่าสนิมใหญ่เลยนะเนี่ยใหญ่มากอ่ะอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะไป
<laughs> ได้ได้ไปที่
บรรจุฟิล์มกัน
อันนี้คือ
หนึ่งหนึ่งม้วนนี่หนึ่งเรื่องว่าครับอาจารย์
อ๋อไม่ครับหนึ่งม้วนมียี่สิบนาทีครับ
อ๋อยี่สิบนาทีเองเหรอ
ยี่สิบนาทีเจ็ดกิโลเมตร หนึ่งเรื่องประมาณเจ็ดกิโลเมตร <laughs> ความยาว
ฮะ ไอ้นี่เหรอ นี่จะลากออกไปเจ็ดกิโลเหรอโอ้โหไปสันทรายนู่นน่ะ
ครับ นี่สไตล์นะครับ ยาวมากก็
<laughs> แล้ว
ท่านอาจารย์ถ้า
เราจะเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแชร์กันนะทีนี้เผื่อผู้ชมมาดูเนาะ
อ่า อ่าฮะ
ก็จะมีภาพใช่ไหมครับภาพอยู่นี่ นะอันนี้หัวม้วนอยู่
อ๋อ
อ่ามาละมาละแต่มันแกดู
อ่าดูดูดู
นี่ครับก็จะมี
นี่ฮะ
มีภาพเนาะมันจะเป็นภาพกลับหัวก่อนนะเป็นภาพกลับหัวแต่พอผ่านเรื่อยๆมันก็จะเป็นหัวกลับอัตโนมัติ
อ๋อ คือผมเคยได้ยินว่าเอ่อยี่สิบห้าภาพต่อหนึ่งวิอะไรอย่างนั้นไอ้นี้อย่างนั้นนะฮะ
ต่อวิ ครับครับใช่ครับ อ่า ไอ้มอเตอร์มันก็จะดึงฟิล์มลงมาฟึบ
อ่า
อ่าอย่างนี้ครับแล้วก็ถ้าอาจารย์มอร์แกนเข้าฝั่งนี้
อ๋อ
มันจะมีตัวตัดซีนอยู่ที่จะหมุนหมุน เห็นเห็นใบที่หมุนหมุนไหม
อันนี้เหรอฮะ
อ่าอ่าตัวนี้ครับตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้นะ
ครับครับ
ตัวตัวที่ตัดมานะครับ
ครับครับ
ก็คือฟิล์มนี่จะเลื่อนมาฟึบ แล้วก็ตัวนั้นก็จะจะตัดมาบัง
ปึ๊บ
บังก่อนก็จะมีภาพปุ๊บแล้วก็บังแล้วก็อันนี้ก็จะเลื่อนแล้วก็เปิดใหม่ แวบหนึ่งหนึ่งส่วนยี่สิบห้า
อ๋อ
วินาที
อ๋อ
แล้วก็บังใหม่แล้วก็เลื่อนก่อน
โอ้โหมันต้องเร็วมากเลยนะ
ถ้าไม่ตัดให้ไม่ตัดมันก็จะมองไม่มันมันก็มองไม่รู้เรื่องมันก็บลื้อมันไหลไปด้วยกันไงเพราะนั้นก็หยุด
อ๋อเข้าใจแล้วอ่าอ่าอ่า
ปิดเลื่อน
หยุดหยุด
เปิดหยุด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 เปิดก็เลยเป็นภาพต่อเนื่องนะ
อ๋ออ๋อ แต่มันทำในเวลารวดเร็ว อื ม มันก็กลายเป็นแบบตอนแรกตึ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 ก
อ่าสมมติสมมติผมยกมือบ๊ายบายใช่ไหม บ๊ายบายตึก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 ก็
อ่า
ปล่อยภาพนี้ ปิดก่อนแล้วก็ขยับภาพ
อ๋อ
ปิดภาพก่อนปล่อยภาพขยับอย่างเงี้ยครับอ่าเวลาผมสอนเด็กๆก็สอนแบบนี้
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ โอ้โหผมเข้าใจเลยเนี่ยอาจารย์พูด
ครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกเราก็บอกเอ๊ะไปทำไมมันทำไม
อืม
มันไหลๆไปมันทำไม มันไม่ไหลอ่ะใช่ไหมเพราะว่าว่ามันบังก่อนหยุดมันบังก่อนเพราะว่า
อ่าใช่ อืม
ถ้าจะมาเกณฑ์สังเกตว่าตัวตัวกระตุกอ่ะ
ตรงนี้
นะครับ ถ้าผมหมุนนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยว
อันนี้มันจะหมุนตลอดใช่ไหมครับแต่
มาดูด้านนี้ครับมันจะมี
แต่ตัวกระตุกอ่ะมันจะกระตุกทีเดียว
มันจะมีเครื่องจักรให้เราเห็นโอ้โหวันนี้นะฮะเห็นไหม
อ่าอ่า แต่มอร์แกนชี้ชี้ใบใบตัดซีนให้ดูนะ
ตรงนี้นะเห็นไหมฮะตรงนี้อ่า
อ่า
เห็นไหมครับ
ฟิล์มมันจะเลื่อนมาแล้วก็พอจะเปลี่ยนซีนมันก็จะปิดแสงก่อนอุดก่อน
อ่า
อุดก่อนแล้วก็แล้วก็ แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มก็จะเลื่อน
ครับครับครับ
แล้วก็เปิดใหม่ให้แสงส่องผ่านฟิล์มใหม่แล้วก็พอจะเลื่อนก็เนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกๆหนึ่งส่วนยี่สิบห้าวินาที
โอ้ โอ้โห สุดสุดครับ อ่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดนะ
โอ้โห
ยังมี sound อยู่ข้างในนะเส้นเสียง
เอาเออเออเสียง
เสียงจะอยู่ข้างนี้ครับ
เสียงอยู่ในนี้เหรอ
เสียงเรามีสองแบบ เสียงที่เป็นเสียงเสียงเสียงที่เป็นอนาล็อกฮัลโหลแบบมือขึ้นฮัลโหลอย่างงี้ใช่ไหมแต่มาแกนพอนึกภาพออกนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับครับ
ก็จะมีมีสองเส้น
อ่า
แต่ถ้าจะเป็นดิจิตอลตุ้มตั้มตุ้มอีฮอมาก็ทุกๆช่องเนี่ยทุกๆช่องเนี่ยแต่มาแกนถ้าสังเกตดีๆ มันจะเป็นเหมือน คิว อาร์ code
โอ้โห
รหัสดิจิตอลหนึ่งหนึ่งช่องหนึ่งช่องนะแล้วก็จะมีตัวมาอ่านอ่านเนี่ยเหมือนอ่าน คิว อาร์ code เหมือนเราเอาเหมือนเรามือถือเราอ่าน คิว อาร์ code
เออเออเออ
เราก็จะถอดรหัสว่าเสียงเนี่ยไปดำลำโพงดอกที่หนึ่งดอกที่สองดอกที่สามดอกที่สี่ดำที่ sub ดำที่ center
โอ้โหให้ตายเถอะโรบิน
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า เอ ซี สาม อันนี้รหัส เอ ซี สาม นี่เป็นดิจิตอลละ
อือหือ
เนี่ยทุกๆช่องฝั่งนี้นะครับฝั่งเสียงนะ
ครับอ่าเห็นไหม
ช่องเนี่ยเนี่ยมันจะมีเล็กๆเล็กๆครับแต่ว่าแสงก็จะส่องผ่านเสียงเนี่ยตืดแล้วก็
อืม
ผมเอาง่ายๆถ้าแสงผ่านเยอะ รูปคลื่นสวิงสูง
อืม
ฮัลโหลสูงแต่ถ้าแสงผ่านน้อยๆไอ
อืม
amplitude มันก็จะต่ำก็จะเป็นเสียงออกมาแค่นั้นเองแปลงกลับไปกลับมา
อ๋อ ไอไอรูเล็กๆเนี่ยข้างๆเอาไว้ทำอะไรครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวหนามเตยเกี่ยวกลไกของเราวิศวกรรมเครื่องกลมาแล้ว
อ๋อมัน
นะครับเกี่ยว
ตรง
เนี่ยสมมติว่าถ้าผมจะใส่
เพื่อดึงเพื่อจะดึงใช่ไหม
ใช่ครับผมจะดึงสมมติว่าผมจะใส่ผมก็จะใส่
อ่ะคุณผู้ชมดูนะ
จะใส่นี้เนาะ ครับผมก็จะโหลดไปก่อนโหลดฟิล์มก่อน
อ่า
ชึบอย่างนี้เนาะปิดนิดนึงอ่า
อืม
นะครับให้มันตึงๆหน่อยจึ๊บ
อ่า
แล้วก็เปิดหน้าต่างฟิล์ม อ่าแล้วก็ใส่ฟิล์มเข้าไป
อ๋อใส่เข้าไป
เนี่ยมันจะมีระยะเหลือนิดนึงเพราะว่ามันจะมันจะไม่ได้ดึงดึงทีเดียวตลอดนะมันจะดึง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 
ครับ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  อ๋อ อ๋อครับ
สลับกับตัวปิดปิดแสงอ่ะ แล้วมันก็จะได้
แต่มันด้วยความรวดเร็วนะ
แต่มันเร็วครับหนึ่งทับยี่สิบห้าวิแต่ถ้าเราสั้นๆก็ดึงปล่อยดึงปล่อยดึงเหมือนดูสไลด์ทีละรูปอ่ะ
อืม ครับครับครับ
แต่เร็วมาก ประมาณนี้ครับ ก็ลงมาข้างล่าง
อืมนี่ โอ้โห ไอไอฟิล์มนี้อาจารย์ที่เราเคยเห็นหนังเวลามันเก่าๆมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นก็เพราะว่าเราฉาย
อ่านี่ไงไอ้พวกนี้กลไกพวกนี้ครับมันไปขีดโดนฟิล์มไงนี่ก็เป็นรอย
อ๋อมันก็เลยจะ
ก็เลยเป็นเส้นไง
มันคลาสสิกไปอีกแบบ
จริงมันเป็น noise <laughs> แต่แต่ว่าก็สวยนะ
ใช่มันคือ noise แต่ตอนหลังเรามามีเอฟเฟกต์ในโปรแกรมตัดต่อที่ใส่ noise เข้าไปได้
อ่าใช่ใช่ใช่ได้ครับได้ได้เหมือนกัน
เออมันแปลกดี
ครับแล้วก็ผมก็ม้วนลงมา
เออ หนังที่มีเสียงในฟิล์มอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์อ่า
ใช่ครับอันนี้มีเสียงในฟิล์มแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นแปดกับสิบหกอ่ะก็สิบหกนี้มีละแต่แปดอ่ะไม่มีเลย
ไม่ไม่ต้องพากย์ ไม่มีเสียง
แปดต้องต้องพกบทอีกชุดหนึ่ง
แล้ว เราต้องพากย์
เปิดบทแล้วก็ภาค
อือหือ
สมัยก่อนก็ก็ถ้าอย่างอย่างคุณวาดที่เป็นเจ้าของโรงหนังเมื่อวานที่มาที่แกบริจาคให้แกบอกว่าสมัยความทรงจำเด็กแกก็คือ อ่าคนฉายอ่ะ จะหิ้วกระเป๋าฟิล์มมาพร้อมกับบท อ๋อแล้วก็มาฉายแล้วก็พากให้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็หิ้วกระเป๋าน่ะกับบทไปอีกอำเภอหนึ่งอะไรประมาณนี้
อ๋อ คือฉายเองพากย์เองไม่ง้อใคร <laughs> เออเอาดิเอาดิ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับไม่ง เรื่องใครเรื่องมันอะไรประมาณนี้เรื่องใครเรื่องมัน
<laughs> เออ แล้วเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายด้วยนะ
ได้ครับเป็นคนเดียวประมาณสิบเสียง
อ่านี่ใส่เรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
แล้วอาจารย์ก็มาเข้าไอ้ตัวนี้
แล้วผมก็เอาอันนี้มา
อ๋อนี่ไงครับคุณผู้ชมครับ
ตรงไหมน่ะตรงอ่ะลอดไป
อ่ามันต้องตรงกันนะไม่งั้นเดี๋ยวสลับกัน
เห็นไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยว ปิ้นก็ทีนี้ก็รอแค่เปิดเครื่องก็สูเปิด
อ่า ทีนี้พอ พอเปิดเครื่องปุ๊บมันก็
ก็จะดึงค่อยๆโหลดวนไป
โหลดหนังตัวนี้เข้ามา
ครับ จุดเตานะจุดเตาก่อน
อ่า อ๋อ
<laughs> ไม่งั้นไม่มีแสงไม่กันไม่เห็นไง ต้องจุดเตาครับ
จุดเตานี่เราเปิดไฟ
จุดไฟก็ไฟตรงนี้แล้วก็
แล้วมันก็จะเริ่มอ่ะอ๋อพอ
แล้วอ่าแล้วก็
พอมันหมดแท่งหนึ่ง
แล้วก็เราก็เอาปรับปรับไอเนี้ยให้มาใกล้ๆกันให้มัน spark เหมือนเราเชื่อมไงเหมือนเราเชื่อมอันเดียวกัน
อ๋อมันมันมันเกิด อ๋อหลักการเชื่อมนะ
ตอนแรกก็ห่างกันอยู่ก็วงจรไม่ครบวงจรเนาะพอเราติดมา
พอใกล้ๆกันปุ๊บตุ๊ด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 
วงจรใช้ก็ spark ขึ้นพอ spark ขึ้นประกายไฟนั้นแล้วที่เราใช้ประโยชน์จากมัน
แสงนี่ส่องมาพอมันหมดหนังหยุดไหมฮะตอนนั้น
เอ่อแล้วแต่แล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนละศิลปะละแล้วแต่
โอ้โหแล้วมันอาจารย์มันร้อนใช่ไหม
ร้อนด้วยไฟด้วย
โอ้โห
<laughs> ไฟดูดด้วย
เหรอ
ต้องเสี่ยง
แล้วอาจารย์ต้องเอาอะไรคีบ
แต่แต่ถ้าวางแผนนี้ก็เนี่ยไอ้ธูปเส้นหนึ่งก็ได้เป็นเรื่องอยู่
เรื่องหนึ่งเหรอ
ครับ
อ่ะนี่คุณผู้ชมครับเรื่องราวของเครื่องฉายหนังนี้เราเรียกว่าอะไรอาจารย์มัน
รอดอยู่ <laughs> เครื่องใช้หนัง อันนี้อันนี้จะเป็นเขาเรียกเตาถ่านเตาถ่านเนาะอันนี้เป็นของอเมริกาของซิมเป็ก แต่โลโก้เขาแอบขายไปละ
ครับ
ของซิมเป็กแต่หัวนี่ญี่ปุ่นนะอันนี้ลูกผสม
อ๋อแต่ว่าปัจจุบันนี้
นี่เตาซิมเป็กอ่า
ไม่มีขายแล้ว
มีแต่เป็นมือสองจากโรงภาพยนตร์ต่าง
อ๋อแต่ว่าไม่มีการผลิตมาอะไรนะเขาเลิกเลิกใช้แล้วนะอย่างที่ว่าเมื่อกี้ก็คือยุคใหม่นี่เขาใช้ดิจิทัลหมด
ๆมาผลิตไม่มีละไม่ไม่มีละครับ ดิจิตอลหมดละครับ
ครับ อันนี้เป็นอาจารย์เอามาเหมือนเป็นว่าที่มาของมัน
อ่าให้เด็กๆได้รู้ที่มาที่ไปของมันครับครับ
แล้วก็ เป็นเหมือนแรงบันดาลใจด้วยนะ โอ้โหครับอาจารย์ครับแล้วน้องๆที่เรียนเรื่องราวของพวกนี้เขาตื่นเต้นไหม <laughs> เจอรถของอาจารย์เจอเครื่องฉายนี่
ก็ชอบอยู่นะก็ชอบอยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ครับ
คืออาจารย์ก็อาร์ตพอสมควรเลยนะที่จะนำเรื่องพวกนี้มา
ครับ ก็จะมี
อาจารย์ ทำเพราะอะไรอ่ะอาจารย์ทำเพราะเป็นอุดมการณ์ของอาจารย์ มีจิตวิญญาณหรืออาจารย์มีความอะไรคิดอะไรอยู่ในใจถึงทำเรื่องพวกนี้ครับ
เอ่อ
จริงๆไม่ต้องใช้พวกนี้ก็ได้ใช่ไหม
น่าจะ ไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าที่ที่ไปแบบเนี้ยก็คือมันเป็นถ้าอย่างที่ผมตั้งเพจแม่โจ้แล้วก็จะมีอ่าภาพยนตร์ดนตรี
อ่า อืม
นะครับภาพยนตร์ดนตรีแล้วก็สถานที่และความทรงจำ
ครับ
เป็นสโลแกน
อ๋อ
ก็คือแบบทุกคนเห็นอย่างอาจารย์ Morgan เห็นภาพมาปุ๊บ
อ่า
ภาพวัยเด็กมาเลย
อ่าใช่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 
ใช่ไหม มันสามารถเหมือน time machine อะย้อนกลับความเป็นเด็กมาเลยจากที่เราเคยหลงเคยลืมไปแล้วเนี่ย
ย้อนกลับไป อืม ครับ
มันก็กลับมาผมก็อยากสร้างความทรงจำเด็กๆผมก็จะมีอันนี้แล้วก็ฉายให้ดู
อืม
อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทีนี้อันเนี้ยคือเราคนฉาย
ครับ
แต่ตอนนี้เราเรียนนิเทศอะเราเป็นคนสร้างเราเป็นคนผลิต
ทีนี้ของอาจารย์นี่คือสอนนักเรียนเนี่ยมันต้องผลิตด้วยดิ
ใช่ครับ
ผลิตคอนเทนต์ผลิตต่างๆแล้วก็มาฉายบน
ผลิตครับ แล้วก็มาฉายอย่างล่าสุดที่ที่ผมเจ้าพาเจ้าสนิมสร้อยนี้ไปก็ไปที่บ้านแม่ตื่น
ครับ ครับ
เลยอมก๋อยไปอีก
ไปทำอะไรฮะ
สองร้อยเก้าสิบกิโล
มันขึ้นบนดอยได้
หกชั่วโมง
มันขึ้นบนดอยได้เลย
<laughs> ไปมาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วครับ
<laughs> เออ
ก็ก็ไปสอนสอนเด็กๆเนาะสอนเด็กๆทำมีเขามีเวลาให้สองวันครูบอกว่าทำมีเวลาสองวันก็
อ่า เออ
เขาจะมีโครงการของคณะศิลปศาสตร์ที่ที่บอส ชนาพรเนาะแกแกโคกับทางอบตของของแม่ถืนไปส่งเสริมให้เขาทำสื่อประชาสัมพันธ์เขาเขามี
ครับครับ อืม
มันเหมือนปลายเมื่อหลายๆสิบปีก่อนเลยครับมีแม่น้ำสวยๆมีภูเขามีม่อนจองมีนั่นนู่นนี่
อืมอ๋อ อ๋อ
แต่ว่าสื่อประชาสัมพันธ์อะไรยังไม่มี
ครับ
เราก็สอนให้เด็กสอนให้เยาวชนแล้วก็ทีมงานของอบตต่างๆที่เป็นผู้ผู้ผลิตสื่อ
ครับ
มาเรียนกับเรามาเรียนรู้มุมกล้องมาเรียนรู้วิธีการเล่าเรื่องราว
อ๋อ
ต่างๆแล้วก็เราก็ไปถ่ายทำกันแล้วเอามาตัดต่อ
เอาให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยแหละ
อ่าภายในสองวันแล้วก็พอวันที่สองเนี่ยพอตัดต่ออะไรเสร็จเราก็พูฟช่วยกันดูช่วยกันพูฟผมก็เอาเด็กๆที่เป็นทีเอที่เป็นลูกศิษย์เนาะไปด้วย ห้าหกคนก็แบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มกันไป workshop workshop เสร็จแล้วก็พาถ่ายของจริงเลยถ่ายถ่ายแล้วก็มาตัดต่อ
อืมคือคุณท่านได้ทำจริงเลยอ่ะ
อ่าตัดต่อตัดต่อเสร็จแล้วก็เอามาดูด้วยกันแล้วก็พอตกเย็นเสร็จปุ๊บอะไรเรียบร้อยโอเคไม่น่ามีอะไรละก็ ให้เด็กๆกลับข้าวกลับบ้านไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็พาผู้ปกครองพาพ่อพาแม่พาญาติมา
อ่า
รวมกันที่ตรงลานกลางทุ่งนาเลย
อ่า ครับ
เสร็จแล้วก็ฉายแล้วก็เอาชิ้นงานของเด็กๆขึ้น
โอ้
แล้วผมว่ามันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆอ่ะ
แน่นอนแน่นอนเพราะผมฟังผมยังตื่นเต้นเลยคิดดูว่า
<laughs> ครับ
เขามีโอกาสอะ
ครับ
แล้วมีคนไปสอนในสิ่งที่ผมว่า
ครับ เราตอนเป็นเด็กๆเราแค่ดูนะเราแค่ดูอ่ะ
เออ เป็นอย่างนี้
แต่เออเราแค่ดูดูกับขอเศษฟิล์มเขาอ่ะ
เออผมนี่ชอบพูดชอบมาก
กับขอเศษฟิล์มขออะไรเขาแต่ว่าตอนนี้เด็กที่มาเป็นคนสร้างชิ้นงานเอง
อ่า
ได้มือถืออาจารย์ผมอาจารย์บางแกผมใช้มือถือเด็กๆใช้มือถือเนี่ย
ครับ อืม
มือถือแค่เล่าเรื่องราวแค่ ศึกษาเรื่องมุมกล้องนิดหน่อยการเคลื่อนกล้องอะไรหน่อยๆแล้วก็มาผสมกันเล่ย
อาอาจารย์ก็ไปบอกเทคนิคนิดหน่อย
ใช่ครับ
แล้วที่เหลือแรงบันดาลใจก็คุณไปทำมา
อ่า ประมาณนั้นแล้วก็เด็กงานของนี่ได้ขึ้นจอไง
อื้อหือครบวงจรอ่ะ
แล้วก็ หมู่มวลมหาชนอ่ะชาวบ้านอ่ะดูเห็น
<laughs> ลูกหลานเขา
นะครับมีมียังมีคลิปอยู่นะแต่ว่า
และ และอาจารย์เลือกเลือกทำในในที่นั่นแหละครับอาจารย์ทำไมเลือกที่นั่น
ว่าพอดีตรงนี้ของคณะไปพอดีแต่ว่าที่อื่นผมก็ผมก็ไล่ไปไล่ไปก็
อ๋อ
อย่างสันทรายวันก่อนมาก็ก็ใช้ใช้ชุดความคิดเดียวกัน
อืมเราเราใช้โมเดลนี้ไป
คือผลิตผลิตแล้วก็ใช้ใช่ครับ
แล้วไปใช้ที่ไหนก็ได้โอ้คุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ไอ้รถเนี้ยเครื่องฉายเนี้ยมันไม่ใช่แค่
<laughs> ไม่ใช่แค่ฉายเอาเป็นพ็อปเฉยๆอันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ที่อันนี้เด็กๆลูกศิษย์ผมทำหนังอันนี้ก็จะเป็นแบบตำนานหนังผีของคนเหนือเนาะอะไรประมาณนี้หรือว่าจะเป็นลักๆหลงๆ
ไม่ใช่ฉาย ครับ อ่า อืม
romantic comedy เนี่ยเด็กๆก็จะดีไซน์ปกดีไซน์อะไรทุกอย่างเลยครบกระบวนการเลยอาจารย์ Morgan ครับ
โอ้โห
ทุกอย่างเลยแล้วก็พอถึงวันถ้าถ้าของของเทอมนี้นะก็อาจารย์
สุดยอด อ่า
Morgan มีโอกาสมาเชิญนะครับวันที่สองมีนา
อ่า ครับ สองมีนา
สองห้าหกเจ็ดที่ปิดรีสอร์ทแล้วก็ฉายหนังกันเลยแล้วก็ฉายนะมีเก้าเรื่องเก้าบทบาท
โอ้โห ครับอาจารย์ครับถ้าเราอยากจะติดตามเรื่องราวของอาจารย์ติดตามได้ที่ไหนครับ
แม่โจ้ภาพยนตร์ครับ search ในเพจ Facebook
แม่โจ้ภาพยนตร์เจออาจารย์แน่นอนแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ด้วยเลยครับ
แม่โจ้ภาพยนตร์ ใช่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดทีเดียวนะครับอย่ากดสองทีนะ
ครับ อาจารย์ครับสุดยอดมากอาจารย์มาตื่น
<laughs>
ก็เรียกว่ามาเรียกความทรงจำของผมขึ้นมากับ
ครับยินดีครับ
ใช่แล้วก็ตอนเด็กๆจะชอบไปเก็บเก็บไอ้
ไปเก็บเก็บเศษฟิล์ม
ครับนี่นะครับแม่โจ้ภาพยนตร์เรื่องราวที่ผมคิดว่าเอ้ยเอาหนังกลางแปลงมาฉายทำไมแต่มันเป็นแค่
ในบ้าน
symbol ที่เหลือมันเป็นเรื่องจิตวิญญาณของอาจารย์จิตวิญญาณที่อยากจะถ่ายทอดในนักศึกษาแล้วก็ สู่สังคมด้วยครับ กลับไปติดตามเรื่องราวของแม่โจ้ภาพยนตร์ครับวันนี้อาจารย์ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์มาแกนครับสวัสดีครับ
เวลามาแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้านะครับขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบายเย
บ๊ายบายครับ
้